สวัสดีครับทุกคน เอาพอดี ผมไปเจอไอ้แผ่นแผ่นกันหนูนะครับสำหรับรถนิสสันมาร์ชอะในใน Lazada มานะครับ ก็เลยว่า จะ ก็ซื้อจะซื้อมาใส่รถของผมนะครับนิสสันมาร์ชเพราะว่าบ้านผมมันก็อยู่ในทุ่งนาเนาะ แล้วก็มีหนูเยอะนะครับหนูก็ชอบเข้าไปอยู่ในรถ แล้วก็เวลาเรามีหนูเนี่ยอยู่ไปอยู่มานานๆเข้าอ่ะมันก็จะมีงูด้วยนะครับ <laughs> งูมันก็จะมากินหนูอีกทีนึงนะสรุปแล้วก็คือถ้ามีหนูอยู่ในรถก็มีโอกาสที่จะมีงูอยู่ในรถด้วยนะครับ ก็เลยว่าเออตอนแรกอ่ะผมก็พยายามจะทำเองนะครับไอ้แผ่นปิดกันหนูเนี่ย ก็ลองไปตัดปี๊บตัดอะไรมานะ แต่ว่าผมตัดแล้วมันมันมันไม่ มันไม่เรียบอะครับตัดแล้วมันก็ฉีกไปฉีกมาก็เลยใช้ไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้ปิดแต่ทีนี้ผมผมไปเจอใน Lazada มานะครับว่าเขามีขายก็เลย ซื้อมานะครับเนี่ยมันจะเป็นแผ่น แบบเนี้ย แผ่นแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ขนาดประมาณนี้ นี่ข้างหลังก็เป็นกาว สาม เอ็ม เนี่ยนะครับ ก็เราสามารถเอาไปปิดช่องที่เป็น ช่องอากาศเข้าของช่องแอร์รถนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ติดยังไงนะครับเดี๋ยวจะไปรื้อให้ดูนะ <laughs> แผ่นนี้ผมก็ซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทในพอดีได้คูปไอคูปอง ส่งฟรีนะครับก็เลยก็ซื้อมาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ช่องนั้นมันจะอยู่ข้างในนี้นะ ข้างในนู่น เราต้องถอดตัวนี้ออกมาก่อน นี่ตัวรองน้ำฝนนี้ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องถอด ใบปัดก่อนนะ มาดู ถอดใบปัดแล้ว มันมีที่ให้แงะ มันมีที่ให้แงะอยู่ตรงนี้นะครับ แหย่เข้าไปแล้วก็งัด นี่ ตรงนี้ตรงนี้ก็มี นี่อยู่แถวๆนี้เนี่ยออกมา ต่อไปก็ขันน็อต ดูก่อนว่าน็อตเบอร์ โอ้ ไม่พอดีสักอัน เอออันนี้ เบอร์สิบสี่ ยาว น็อตเบอร์สิบสี่นะ นี่แน่นนะ ทำไมมันแน่นจัง
ไขผิดไขหมุน
ผิดข้างเหรอ แล้วก็ดึงออก ไม่ออกอีก บอกไม่ยอมออก เฮ้ยมันยังถอดอย่างเงี้ย
เอาอันนี้ออกก่อนก็ไม่ได้หรอ
ไม่ได้มันติดนี่ไง หายกลับแล้วเดี๋ยวไปตัดต่อเอาละ อะไรเหงื่อตกล่ะ ทำไมมันแน่นจัง เดี๋ยวเราพี่ลองปิดนี่ก่อนนะ มันต้องปิดก่อน ปิดนี่ก็มันจะติด ติด
แกไล่มา แกไล่หมาให้
อ๋อตัวนั้น
คุณแม่ทองไปส่งไอ้ตัวนั้นแล้วมันก็กลับมา
อ๋อ ค่อยๆ
ให้มันออกมาตามเกลียวหรือเปล่าวะ
มันหมุนไม่ได้ มันอย่างเงี้ย
ก็ต้อง บอกว่าค่อยๆโยกค่อยๆโยกโยกโยก
มันแน่นมาก เสร็จแล้ว ต่อไป ต่อไปต้องงัดพวกนี้ออกนะ มันจะมี พลาสติกเป๊กพลาสติกอยู่ สามอัน ต้องใช้ตัวงัดแบบนี้ งัดออก ใส่เข้าไปแล้วก็งัด นี่ เสียบเข้าไปแล้วก็งัด เสียบแล้วก็งัด
จะออกมาเป็นไงก็ไม่รู้
โอ้ มีตรงนี้ด้วย
อื้อหือ
นี่หนูมันชอบ หนูมันอยู่เห็นไหม รังหนู เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเนี่ย เราจะต้องปิดรูนี้ นี่นะ ปิดไว้แบบนี้ จะทำความสะอาดก่อน นี่ดูมันกัด นี่ ตรงนี้ รอยหนูกัดเห็นไหมมันกัดเข้าไปทางนี้ที่จริงนี่มันเป็นแผ่นปิดนะแต่มันกัด แล้วมันก็เข้าไป
ต้องยกเทียบกับ โอ้
ใส่คืน
ไม่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มันอยู่ตรงนี้
จะใส่
นี่ไง รูเข้าทางนั้น ถ้าเราปิดนี่แล้วมันก็ยังเข้าได้นะเข้ามาตรงนี้ได้แต่เข้าไปในนั้นไม่ได้ นี่ก็โดนกัดเหมือนกันนี่เห็นไหมนี่ มันกัด ทะลุเลยนี่ มันกัดกรองของเราขาด เนี่ย นะมันขาดทะลุที่จริงมันเป็นชิ้นเดียวกัน นี่ มันกัดขาดเห็นไหม นี่ มันแบบนี้เลย รอยหนูรอยหนูแทะ ข้างบนนี่ก็แทะเนี่ยตรงนี้นะ แถวนั้นมันมีผ้าอยู่เนาะ
เราต้องยิงสกรูเหรอ
ไม่เป็นกาว เขาใส่กาวมาให้
เหมือนกาวสองหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ขยับลงอีกนิดนึง
เนี่ย ข้างบนได้เลยใช่ไหม
ไม่ดูดิมองไม่เห็น ไม่รู้มันจะอยากเข้าไปทำไมนะก็งงกับมันเหมือนกันนะ
เข้าไปทำรัง
แต่อันนี้แปลว่ารังมันร้างนานแล้วนั่นน่ะ
โอเคเสร็จแล้วก็ปิดเรียบร้อย อุดรูเรียบร้อย ประกอบ ที่เอาไอ้ดำๆนั้นไปไว้ไหนแล้ว
ดำดำอะไรเก็บเก็บอันนี้ออกไปก่อน
อ๋อมันอยู่ตรงนู้น ไม่ได้เอาออก
นั่นไงมันทับอันนั้นอะ
มันอะไร
เมื่อกี้ นั่นแหละ
โอ้ติด ถนัดซ้ายนี่ก็ยาก
กล่องกล่องเครื่องมือเป็นของเราเหรอ
ของลุงบอง
พอแล้วมั้ง สตาร์ทรถเลยว่าใช้ได้ปกติไหม ไอ้ที่ปัดน้ำฝนนะ
จะลองเหรอ
เออ
มันใช้ได้
ไม่ใช่ปัดปุ๊บเหล็ก ไอ้น็อตกระเด็น
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ